ไปติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียเมื่อคืนเวลาสามทุ่มสิบนาทียูเครนยิงขีปนาวุธเนปจูนเข้าไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันที่หมู่บ้าน Kirilovka จังหวัด Novorossiysk ระยะทางไม่น่าเกินแปดร้อยกิโลเมตรถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของยูเครนต้องโจมตีแก้แค้นหักลำแก้ไม้แก้มือวันก่อนรัสเซียยิงขีปนาวุธไปโจมตีรอบๆเคียฟมีผู้เสียชีวิตมากกว่าสิบรายนี่คือขีปนาวุธเนปจูนที่ยูเครนตอบโต้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันรัสเซียเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบที่ปูตินเอาไปใช้ก่อสงครามจำเป็นต้องถล่มโจมตีให้มันย่อยยับเท่าที่สังเกตมันโดนไปหลายถังพอสมควรต้องขอขอบพระคุณขีปนาวุธเนปจูนที่วิ่งเข้าไประเบิดโรงกลั่นน้ำมันรัสเซียได้ตรงเป้าหมายชัดเจน รอรายละเอียดยืนยันตอนเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าว่ามันจะโดนไปทั้งหมดกี่ถังเป็นการเปิดเผยจากประชาชนพลเรือนฝั่ง Novorossiysk ประเทศรัสเซียถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียล